นิทานสบาย วันนี้เสนอเรื่อง เพื่อน สมัยที่อยู่ม.ปลาย คุณเคยมีเพื่อนที่รักที่สุดบ้างไหมครับ ส่วนผมมี แต่มารู้ตัวอีกทีว่ารักเพื่อนคนนี้ มันก็สายไปแล้ว ตอนนั้นที่ผมเรียนอยู่ม.ปลาย มีนักเรียนที่อยู่ห้องเดียวกันกับผมราวๆสี่สิบคน ตอนนั้นผมได้อยู่ห้องต้นๆที่เป็นห้องของเด็กเรียนค่อนข้างจะดี ผมมีเพื่อนสนิท หกเจ็ด คน แต่ละคนก็ไม่ค่อยจะเป็นเด็กเรียนสักเท่าไรนักหรอกครับ จะชอบเล่นมากกว่า ในตอนนั้นเพื่อนชายร่วมห้องคนหนึ่งในความทรงจำของผม ไอ้แว่น มันเป็นผู้ชายที่ผิวขาว สูง ใส่แว่น แต่หน้าจะซีดตลอดเวลา ผมเองก็ไม่ค่อยจะเข้าใจมันนักหรอกครับ ในตอนนั้น แต่ผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบขี้หน้าคนคนนี้เท่าไหร่ เพราะว่าเวลาที่มีงานอะไรหรือมีกิจกรรมอะไร เจ้าแว่นเนี่ยมันต้องเสนอหน้าเป็นคนแรกทุกที ไอ้แว่นจริงๆแล้วมันชื่อว่าเอกครับ แต่ผมว่าชื่อมันไม่ค่อยจะเข้ากับตัวเท่าไหร่นักหรอก ผมเลยเรียกมันว่า ไอ้แว่นหน้าจืด เพราะอารมณ์หมั่นไส้ ตอนนั้นผมแกล้งมันสารพัด เพื่อนร่วมชั้นของผมจะรู้ดีว่าผมไม่ถูกชะตากับเจ้าแว่นนี่ พอถูกถามสาเหตุผมก็จะตอบสั้นๆกวนๆว่า <laughs> ก็ดูหน้ามันดิ หน้ามันผิดระเบียบ เห็นแล้วอ่ะไม่ถูกชะตาว่ะ <laughs> แต่สาเหตุจริงๆก็อย่างที่บอกแหละครับ ว่ามันชอบเสนอหน้า เหมือนว่าพยายามจะทำดีเอาหน้ายังไงไม่รู้ ทุกครั้งที่มีงานอะไร มันต้องมายุ่งทุกเรื่อง แล้วพยายามจะทำตัวเป็นผู้นำ ทั้งๆที่มันเองก็ทำอะไรไม่ได้เท่าไหร่นักหรอก เพราะมันเป็นคนขี้โรค พอเหนื่อยมากๆและทำยังกับจะหมดลมหายใจทุกที และยังจะเสนอหน้ามายุ่งอีก เมื่อตอนนั้น ตอนที่จะมีงานโรงเรียน ซึ่งเป็นงานอำลาของม หก พวกเราในห้องตกลงกันว่าเราจะเล่นดนตรีโชว์กัน เจ้าแว่นก็มาบอกว่าจะเป็นคนไปหาเพลงมาให้ ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่รับ แต่คิดไปคิดมา ผมว่าให้ไอ้แว่นนี่แหละทำ ดีแล้ว จะได้แกล้งให้หนำใจไปเลย เช้าวันรุ่งขึ้น ไอ้แว่นก็มาพร้อมเพลงที่หามา พวกผมแกล้งทำเป็นไม่พอใจ บอกกับมันว่าเพลงมันไม่ได้เรื่อง บ้านนอกบ้าง เฉยบ้าง เล่นยากบ้าง ไม่ชอบบ้าง แต่แว่นมันก็ยังไม่หมดความพยายาม วันรุ่งขึ้นมันมาพร้อมกับเพลงที่หามาใหม่ แต่พวกผมก็แกล้งโดยอ้างเหตุผลเดิมอีกรอบ ทำเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกระทั่งครบห้าวัน ไอ้แว่นก็ยังไม่หมดความพยายาม จนผมชักรำคาญ เฮ้ย แว่น ถามจริงๆเหอะ นี่แกยังไม่รู้อีกเหรอว่าทำไมเพลงที่แกเอามา พวกข้าไม่พอใจ ฮะ ผมถาม แต่ไอ้แว่นกลับเงียบนิ่งไม่พูดไม่จา ขอบอกอีกรอบนะเว้ยไอ้ตุ๊ดเอ้ย อย่าเสนอหน้าให้มากนัก รำคาญว่ะ เมื่อผมพูดจบ แว่นมันก็ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้
เฮ้ย พูดแรงไปเปล่าวะ แว่นมันทำหน้าจะร้องไห้แล้วนะ
เพื่อนผมถามเพราะเริ่มรู้สึกผิด เออ สงสารมันนักก็ไปอยู่กับมันดีวะ พูดมากอยู่ได้น่ารำคาญ หลังจากวันนั้น เจ้าแว่นก็หยุดเรียนไปสองสามวัน ผมคิดว่ามันคงน้อยใจจนไข้ขึ้น ก็พ่อแม่ของมันเลี้ยงมาแบบยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมนี่นา คงทนไม่ได้ พอเจ้าแว่นมาโรงเรียน ผมสังเกตเห็นว่า แว่นยังสีหน้าไม่ดีเลย ผมเองก็เลยถามแบบกวนๆ เฮ้ย โดนด่าแค่เนี้ยไข้ขึ้นหรือไงวะ บอบบางจริงนะเองอะ เจ้าแว่นไม่พูดอะไร ทำหน้าเศร้าๆ แล้วส่งกระดาษสีขาวแผ่นหนึ่งมาให้ผม ใบรับรองแพทย์ ผมไม่อยากเชื่อสายตาเลย ในนั้นมันเขียนว่า เจ้าแว่นเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดขาว เฮ้ยอำอำอำกันเล่นเปล่าวะ มึงคิดว่าสนุกหรือไงเนี่ย ฮะ คิดว่าตลกเหรอไอ้แว่น ฮะ ผมจับไหล่มันไว้ แต่พอมันหันหน้ามา ผมก็พบกับน้ำตาที่หลบอยู่หลังแว่นนั้น
ก็อย่างที่เห็นน่ะแหละ นายคิดว่าเราโกหก ก็ตามใจละกัน
มีอะไรกันเหรอ อ้าว เอ็กซ์ทำไมร้องไห้ โดนแกล้งเหรอ
เจ้าแว่นไม่พูดอะไร เพื่อนๆทุกคนจ้องมาที่ผม ทุกคนคิดว่าผมทำเจ้าแว่นร้องไห้ ผมไม่พูดอะไร แต่ยื่นกระดาษสีขาวใบนั้นให้เพื่อนดู เมื่อดูเสร็จ ก็ส่งต่อๆกันไป แต่ละคนสีหน้าไม่ดี และเริ่มที่จะร้องไห้
แว่นเราขอโทษนะที่คิดกับนายไม่ดี
ตอนนี้ทุกคนเริ่มร้องไห้ และรุมล้อมเจ้าแว่นกันใหญ่ ผมพูดไม่ออกและทำอะไรไม่ถูก จึงค่อยๆถอยออกมาและมองเจ้าแว่นห่างๆผมรู้สึกว่าผมผิด แต่ผมก็ไม่กล้าที่จะขอโทษ หลังจากวันนั้นผมก็ไม่กล้ายุ่งกับเจ้าแว่นอีกเลย เวลาผ่านไปสองอาทิตย์ ผมเกิดไม่สบายเป็นไข้หวัด จึงหยุดเรียนไปเกือบสัปดาห์ เมื่อผมหายผมก็มาโรงเรียน แต่ตอนที่ผมมานั้น ผมกลับไม่เจอเจ้าแว่นเลย เวลาผ่านไปสามวัน ผมเริ่มสงสัย จึงเอ่ยปากถามเพื่อน เพื่อนบอกว่า เจ้าแว่นเข้าโรงพยาบาลไปแล้ว วันนี้ผมแทบไม่เป็นอันเรียน พอเลิกเรียนผมก็รีบตรงไปที่โรงพยาบาลทันที เมื่อมาถึงก็เห็นเจ้าแว่นนอนอยู่ เมื่อเจ้าแว่นเห็นผม มันก็เมินหน้าหนี เฮ้ย แว่น เป็นไงบ้างวะ
ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ เราคงใกล้ตายแล้วมั้ง
เฮ้ย อย่าพูดงั้นดิ ผมตกใจที่เจ้าแว่นพูดแบบนั้น
นายน่าจะดีใจไม่ใช่เหรอ ที่เราเป็นแบบนี้ สะใจนาย
เราขอโทษ ผมเอ่ยคำที่ผมเก็บไว้เป็นเวลาเกือบเดือนออกมาจนได้ เจ้าแว่นหันมามองหน้าผม มองอย่างประหลาดใจ เรารู้ว่าเรามันเลว แต่ที่เราทำอ่ะเพราะเราไม่รู้ นายให้อภัยเราได้ไหม ผมทำหน้าสำนึกผิด เจ้าแว่นเงียบไปพักหนึ่งแล้วยิ้ม
นายรู้ไหม ที่นายด่าเราว่าแว่นตุ๊ดหน้าจืดอะไรเนี่ย เราไม่โกรธหรอก เพราะเราเข้าใจว่านายคิดอย่างนั้นจริงๆ อย่างน้อยนายก็ไม่เสแสร้ง แต่นายรู้ไหม พ่อแม่เราน่ะ ที่คอยตามใจเรา เป็นเพราะเรามีโรค เพราะพ่อแม่รู้ว่าเราอยู่ได้ไม่นาน เราก็คงจะผิดจริงๆเลยนะ ที่ชอบเสนอหน้า แต่เราก็แค่อยากจะทำอะไรที่เราอยากทำให้ถึงที่สุด อยากที่จะมองดูความสำเร็จ อยากที่จะเห็นอะไรในโลกนี้ ที่เรามีโอกาสเห็นได้น้อย อยากเห็นรอยยิ้ม ได้ยินเสียงหัวเราะของทุกคน แต่เราก็ทำอะไรได้ไม่มากเลย เราก็ยังไม่ได้ทำในหลายอย่างที่อยากทำ แต่สิ่งที่เรายังขาดเสมอคือเพื่อน และมันจะมากไปไหม ถ้าเราจะขอนายเป็นเพื่อน
ผมพูดไม่ออก น้ำตามันไหลมาได้ยังไงไม่รู้ รู้แต่ว่าผมหยุดไม่ได้ ผมกอดเจ้าแว่นไว้ แทนการตอบรับด้วยวาจา
เราดีใจนะ <coughs> แต่ก็มีอีกเรื่องหนึ่ง งานอำลามหกปีนี้ พวกนายช่วยเล่นเพลงที่เราหามาได้ไหม <coughs> นายคงไม่รังเกียจมันใช่ไหม
เฮ้ยไม่ไม่ ไม่รังเกียจ เราจะเล่น เพื่อนาย หลังจากวันนี้พอพักกลางวันผมก็จะรีบไปฝึกซ้อมดนตรีกับเพื่อนๆ พอเย็นผมก็รีบไปหาเจ้าแว่นทันที เราสนิทกันมากจนเพื่อนๆล้อว่าเราเป็นคู่เกย์กัน จนกระทั่งมาถึงอีกหนึ่งวันที่จะเล่นคอนเสิร์ต ผมไปหาแว่นตามเคย แต่วันนั้นไปช้าหน่อย เพราะติดซ้อมดนตรี พอผมไปถึงโรงพยาบาลก็พบห้องที่ว่างเปล่า ผมถามพยาบาล พยาบาลบอกว่าแว่นเข้าไปห้อง ไอ ซี ยู ไปแล้ว ผมรีบตามไปในทันที และรีบโทรตามเพื่อนๆ สิ่งที่คุณหมอบอก หมอบอกว่าคงสายเกินไปแล้ว ชีพจรของเจ้าแว่นอ่อนลงทุกที ผมไม่คิดที่จะรั้งเขาไว้ เพราะถึงผมจะทำอะไร แว่นก็ต้องจากพวกเราไปอยู่ดี ผมได้แต่ภาวนาในใจ แว่น ถ้านายได้ยิน เราขอให้รู้นะว่าเรารักนายมาก ไม่ต้องเป็นห่วงนะ คอนเสิร์ตน่ะ เราจะทำให้ดีที่สุด แต่ไม่ว่านายจะอยู่ที่ไหน นายต้องมาดูนะ เพื่อเรา เพื่อเพื่อนๆที่นายรัก ขอให้นายไปอย่างสงบนะ เพื่อนรัก หลังจากนั้นได้หนึ่งชั่วโมง ชีพจรของแว่นก็หยุดเต้น ผมรู้แล้วว่าวันนี้คงไม่มีเขาอีกต่อไป น้ำตาของผมไหลอีกครั้ง น้ำตาที่หลั่งออกมาพร้อมความทรงจำเก่าๆ ที่คงเป็นได้แค่ความทรงจำตลอดกาล แล้ววันนี้ที่พวกเรารอคอยก็มาถึง วันงานโรงเรียนนั่นเอง แต่เสียดายที่คนสำคัญของพวกเราไม่มาเห็น พวกเราเล่นเพลงที่เจ้าแว่นเป็นคนหามาให้ จนถึงเพลงสุดท้าย เพลงนี้ผมขอเล่นให้คนคนหนึ่งที่จากผมไปอย่างไม่มีวันกลับมา เราหวังว่านายจะฟังอยู่นะแว่น เพลงนี้เพื่อนายเพื่อนรัก มิตรภาพแห่งความทรงจำตลอดกาล